ความเท่าเทียมวัดจากอะไร ความสำเร็จวัดจากความพยายาม ไม่ใช่ต้นทุนหรือฐานะ ธุรกิจขายตรงระบบเครือข่ายเป็นระบบการตลาดที่ใหญ่และเติบโตมากที่สุดในโลกตอนนี้ในสหรัฐมีหลายครอบครัวมากในประเทศไทยก็เหมือนกันค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้แทนจำหน่าย ที่ทำเป็นรายได้เสริมมีแนวโน้มที่เป็นอาชีพหลักมากขึ้น มีอิสระในการทำงานเลือกบริษัทได้เลือกผลิตภัณฑ์ ไม่ต้องลงทุนสร้างโรงงาน โรงงานไม่ต้องสร้าง ลูกจ้างไม่ต้องมี บัญชีไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำบัญชี ระบบการเงินสต็อกหรือการจัดส่ง บริษัทดูแลแทนทั้งหมดเลยค่ะ หน้าที่ของเรามีแค่สามประการค่ะ ใช้สินค้า ใช้ผลิตภัณฑ์เองเพื่อสร้างความมั่นใจและเป็นลูกค้าที่ดีของตนเอง แนะนำผลิตภัณฑ์ให้คนอื่นได้ลองใช้ ใช้ดีแล้วใช้ซ้ำ และก็รักผลิตภัณฑ์จนอยากจะบอกต่อ สปอนเซอร์ผู้อื่นชักชวนคนที่สนใจเข้าร่วมพร้อมพร้อมสอนงานตามหน้าที่ทั้งสามข้อเลยค่ะ หัวใจของนักธุรกิจ ไม่ใช่การบังคับ แต่เป็นการชักชวนและแนะนำปล่อยให้เขาเป็นคนตัดสินใจเอง ความสำเร็จขึ้นอยู่กับตัวเราเองล้วนๆ ไม่มีหัวหน้ามาสั่ง ทัศนคติความคิดและความพยายาม เท่ากับผลตอบแทนโดยตรง ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมในธุรกิจนี้ ความสำเร็จเกิดจากการบริหารความเวลาและก็ความรับผิดชอบ และก็ความเพียร โดยเฉพาะถ้าคุณมี Help Buddy ที่ดี จะช่วยคุณผ่อนแรงได้แบบง่ายๆเลยค่ะ มาเป็น Help Buddy ด้วยกันนะคะ